สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผม เลี่ยมเสร็จแล้วนะครับ เป็น8รอบหลวงปู่เฮงผมเลี่ยม มีพี่ ที่เขาสั่งให้เลี่ยมให้ ที่ผมเลี่ยมเสร็จแล้วนะครับ ลงก่อนส่ง น่าจะส่งพรุ่งนี้ครับ แต่เหลืออีกองค์นะครับ ยังไม่มีเจ้าของ เสมา8รอบหลวงปู่เฮง ออกวัดสตอน้อยนะครับปลุกเสก5วาระ วาระแรกคือหลวงพ่อบุดดาวาระที่2หลวงพ่อช้างอยู่จังหวัดสมุทรสงคราม วาระที่3จำไม่ได้ครับวาระที่4เป็นหลวงปู่นั่งปลุกให้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นทองแดงลงยา ตรงนี้มีพี่จองแล้วนะครับ ตรงนี้ยังว่างนะครับ เผื่อมีคนสนใจ สวยครับเลี่ยมกรอบเงินเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามกดรับชมนะครับ ลงไว้ก่อนส่งครับของสวยๆ ไม่รู้จะหาได้อีกหรือเปล่า ในราคาที่พอแบ่งได้ มีแต่ราคา เต็มเพดานนะครับ ราคาแพงนะครับช่วงนี้ เหรียญของหลวงปู่เนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมนะครับ มหานิยมก็ได้แคล้วคลาดปลอดภัยก็ได้นะครับ ห้อยค้าขายของเนี่ย สุดยอดหลวงปู่เฮงสมชื่อครับเฮงๆรวยๆว่านะครับ เนี่ยสีนี้จะแปลกเห็นไหมมุกออกมุกเข้มๆนี่ออกจากจางเป็นทองแดงจ๋าๆอันนี้ทองแดงเข้มๆขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามนะครับ มีลงให้ชมแบบเร็วๆหน่อยก่อนส่ง สวยงาม ตรงนี้เตรียมจะส่งพรุ่งนี้ครับ กรอบเงินผมก็รับนะครับ ใครสนใจหากรอบเงิน